สวัสดีค่ะ น้องนักเรียนทุกคน วันนี้สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ และการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งวันนี้จะเรียน การสร้างโจทย์ปัญหาได้สองแบบเลยนะคะ และคุณครูกาญจน์สุดาแก้วกองมาเป็นผู้นำเสนอบทเรียน ดูภาพนะคะ น้องเปิดหนังสือเรียนหน้า สองร้อยห้าสิบสอง น้องก็จะเห็นดังภาพนะคะ ใบบัวบอกว่ามีแพะ สิบเอ็ด ตัว ต้นกล้าบอกว่ามีแพะ แปด ตัว แล้วแก้วตาก็บอกว่ามีแกะ สี่ ตัวนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากภาพที่เราเห็นนะคะ ข้อมูลจากภาพที่เราเห็น แล้วเราจะนำไปสร้างโจทย์ปัญหา อันดับแรกคือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะส่วนที่โจทย์บอกน้องดูนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกมีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว ส่วนที่โจทย์ถามบอกว่ามีแพะและวัวรวมกันกี่ตัว อันนี้เป็นโจทย์ถามนะคะ คำว่ารวมกันกี่ตัวทำให้ อ่า รู้ว่านี่คือการบวก แสดงให้เห็นให้ถึงว่าเราจะทำประโยชน์โจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ สังเกตที่คำว่ารวมนะคะโจทย์ปัญหาหนึ่งข้อจะมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะ แล้วเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ สิบเอ็ด บวก แปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มีแกะสี่ตัว มีแพะ สิบเอ็ด ตัว นี่คือโจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกซึ่งนำมาจากข้อมูลที่เราได้เมื่อกี้นะคะ มีแกะสี่ตัว มีแพะ สิบเอ็ด ตัวโจทย์ถามถามว่ามีแพะมากกว่าแกะกี่ตัว นักเรียนเห็นไหม เขากำหนดว่าต้องเป็นการลบ การใช้คำพูดในประโยคโจทย์ถามนะคะ ใช้คำว่ามากกว่าน้อยกว่า เหลือเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือ อ่า แสดงให้เห็นว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้คือโจทย์ปัญหาการลบ และเมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบเอ็ด ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่ต่อไป ต่อไปนะคะ ช่วยกันตั้งคำถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวก อ่า อันดับแรกเป็นการบวกก่อนนะคะ น้องสังเกตเนาะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว ในรั้วนี่เจ็ดตัวนะคะ แต่นอกรั้วมีเท่ากับห้าตัว แก้ไขนะคะ อันนี้คือห้าตัว ถามว่ามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ไก่ทั้งหมดกี่ตัว การถามว่าไก่ทั้งหมด ประโยคสัญลักษณ์ว่าแน่นอนต้องออกมาในรูปของการบวกนะคะ การบวก ดังนั้นประโยค ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ด บวก ห้า นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาสังเกตตรงนี้ โจทย์ปัญหาทุกข้อจะมีโจทย์บอกและโจทย์ถาม อย่าลืมนะคะ ต้องให้ครบทั้งสองส่วน ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ ต้องมีทั้งโจทย์บอกและโจทย์ถาม เข้าใจไหมคะ ตามนี้นะคะ ต่อไปไปดูโจทย์ปัญหาการสร้างโจทย์ปัญหาการลบตัวอย่างเหมือนกันนะคะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว จากภาพเมื่อกี้นะคะ แล้วถามว่าไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัว เขากำหนดว่าต้องเป็นโจทย์ปัญหาการลบ เราจะต้องมาตั้งคำถาม หรือตั้งโจทย์ถามให้สอดคล้องกับที่เขากำหนดมาคือต้องเป็นการลบนะคะ ประโยคที่ว่ามากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัวเนี่ยคำว่ามากกว่าเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงเป็นการลบ ดังนั้นน้องสังเกตนะคะ จะมีคำว่ามากกว่าน้อยกว่าเหลือเท่าไหร่เงี้ยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเจ็ดลบห้าข้างบนนะคะตามลูกศรเจ็ดลบห้า เจ็ด เจ็ดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อีกข้อหนึ่งมีไก่ทั้งหมดสิบสองตัว ก็คือนับไก่ทั้งหมดทั้งในรั้วนอกรั้วรวมกันนะคะ มีสิบสองตัวแต่อยู่นอกรั้วห้าตัว ถามว่ามีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัว ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าสิบสองลบห้า นี่นี่คือต้องเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าในเท่าไหร่นอกเท่าไหร่นะคะ เอามาเปรียบเทียบกันก็อยู่เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็ต้องนำมาลบกันนะคะ มาพิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ครูย้ำว่าโจทย์ปัญหาทุกข้อจะมีโจทย์บอกและโจทย์ถามนะคะส่วนแรกนี่คือโจทย์บอก ส่วนต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ถาม ข้อนี้ก็เหมือนกัน ข้อนี้นะคะ ข้อข้างล่างนะคะ มีไก่ทั้งหมดสิบสองตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัว ตามนี้นะคะ ก็มีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม ต่อไปนะคะ เขาให้ภาพมานะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ นับมะม่วงทั้งหมดได้ ครูนับแล้วได้สิบห้าผลลูก อ่า แล้วเราก็นับมะม่วงที่อยู่ในตะกร้ามีกี่ผลลูก มีอยู่สามผลอยู่ในตะกร้าใช่ไหมคะ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวก เราจะเริ่มต้นจากอะไร เราก็ไปดู ดูจากภาพ ภาพที่เราเห็นก็คือมีมะม่วงสุกใช่ไหม อยู่ในไหน ในถาด อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ในถาด มะม่วงสุกในถาด มีกี่ผล สิบห้าผลใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราบอกตรงนี้เสร็จเราเห็นอะไรอีก แล้วก็เห็นว่ามีมะม่วงสุกอยู่ในตะกร้าอีก เท่าไหร่คะ สามผล เห็นไหมคะ นี่คือโจทย์บอก ส่วนของโจทย์บอก ไม่ได้เอามาจากไหนเลย เอามาจากรูปภาพที่เราเห็น อ่า เสร็จแล้วเราก็สร้างโจทย์ถามขึ้นมา โจทย์จะถามว่ายังไงดี อ่ เขากำหนดว่าก่อนจะถามเราต้องไปดูว่าเขากำหนดว่าเป็นการบวก เห็นไหมคะ เราก็สร้างโจทย์ถาม ให้มี ให้มีข้อความ ในเชิงบวกนะคะ มีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผล นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะ สิบห้าบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ มาดูโจทย์ปัญหาการลบลูก โจทย์ปัญหาการลบ ก็จากภาพเหมือนกัน เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบ อ่า เราก็ดูจากภาพเหมือนเดิมลูก นักเรียนจะสังเกตว่า โจทย์บอกอ่ะ เราสามารถใช้อันเดียวกันได้เลย มะม่วง เรามีมะม่วงสุกสิบห้าถาด เออ อยู่ในถาดสิบห้าผล อยู่ในตะกร้าอีก เท่าไหร่ลูก สามผล อ่า มันจะต่างกันก็ตรงที่โจทย์ถาม อ่า เราจะต้องถามให้ข้อความมันออกมาในเชิง ใช้การลบให้มันเกิดความต่างกันนะคะ ให้เป็นผลลบออกมานะคะ อ่า ครูก็ถามว่ามีมะม่วงสุกในถาดมากกว่ามะม่วงสุกในตะกร้ากี่ผล หรือน้องจะใช้คำว่าน้อยกว่าได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนคำว่ามากกว่าเป็นน้อยกว่า ถ้าเป็นน้อยกว่าก็ต้องเอา มะม่วงในตะกร้าน้อยกว่ามะม่วงสุกใน ถาดกี่ผลใช่ไหมคะ มากกว่าน้อยกว่าใช้ได้กับคำถามที่เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ อ่า เราก็เขียน ประโยคสัญลักษณ์เลย สิบห้าลบสาม เท่ากับเท่าไหร่ อ้าว ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ เขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหา การบวก โจทย์ปัญหาการลบ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดูข้อมูลจากภาพ ฝรั่งมีกี่ผล ห้า ชมพู่มีกี่ผล สิบสี่ ข้อมูลนี้เราจะเอาไปสร้างเป็นโจทย์ปัญหาอันดับแรก โจทย์ปัญหาการบวก เราก็มาดูข้อมูลของเรา มีฝรั่งเท่าไหร่เขียนลงไป ห้าผล มีชมพู่เท่าไหร่เขียนลงไป สิบสี่ผล อันนี้คือข้อมูลที่เราได้จากภาพ ก็จะสร้างเป็นโจทย์บอก ต่อไปเราสร้างโจทย์ถามนะคะ โจทย์ถาม นี่ โจทย์ถามเราต้องกลับไปดูที่เขากำหนด เขาบอกว่าเป็นการบวก นี่เห็นไหม เราก็ใช้ข้อความให้มันสัมพันธ์กับที่โจทย์บอกนะคะ นี่ ถ้ารวมผลไม้ทั้งหมดก็คือจะเป็นการบวกเลยนะคะ เราก็ สร้างประโยคสัญลักษณ์ ห้าบวกสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ต่อไปดูโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราเอาข้อมูลเดิมเลยนะคะ มีฝรั่งห้าผล มีชมพู่สิบสี่ผล อันนี้คือโจทย์บอก โจทย์บอกคุณครูเคยย้ำแล้วว่าโจทย์บอกเนี่ย ก็ใช้รูปเดิม ข้อมูลเดิมก็ใช้เหมือนกันได้นะคะ จะต่างกันตรงที่โจทย์ถาม นี่เป็นการลบ เราต้องกลับไปดูมันเป็นการลบ โจทย์ถามต้องมีข้อความที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกันหรือว่าการเอาออกนะคะ เนี่ยอย่างข้อนี้ครูใช้ว่ามีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผลเห็นไหมคะเราใช้คำว่าน้อยกว่ามันก็จะแสดงให้ถึงว่าวิธีนี้จะต้องมีวิธีการลบนะคะหรือถ้าน้องจะใช้คำว่ามากกว่ามาช่วยได้ไหมได้น้องก็จะต้องถามว่ามีชมพู่มากกว่าฝรั่งกี่ผลใช่ไหมคะ ก็ ไปตามนั้นนะคะที่มันที่จะเป็นโจทย์ปัญหาการลบ แล้วเราก็เขียนอะไรประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สิบสี่ลบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปน้องเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าปกสีขาวนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เขามีบอกว่าเขียนส่วนที่โจทย์ถามเขากำหนดว่าเราต้องเขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหา อ่าที่เขากำหนดก็คือโจทย์ปัญหาการบวก ทำไมให้ให้เขียนส่วนที่โจทย์ถามก็เพราะว่าเขาเขียนส่วนที่โจทย์บอกให้เราแล้วนะคะดูข้อที่หนึ่งขุนมีปลาอยู่ในตู้สิบตัวซื้อมาอีกสามตัวอ้าวเราจะสร้างส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามเราจะเขียนตรงนี้เราจะสร้างตรงนี้นะคะจุดแดงๆนะคะเราจะต่อตรงนี้เลย เราจะต้องใช้ข้อความนะคะในประโยคให้เป็นคำถามแล้วก็ให้สัมพันธ์กับที่เขากำหนดคือต้อง มีความหมายในเชิงบวกในเชิงการบวกนะคะ ครูจะสร้างว่าขุนมีปลารวมกี่ตัวนะคะเนี่ยเนี่ยคำว่ารวมทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมันจะเป็นการอะไรบวกจะทำให้เรารู้ว่าข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ต่อไป ข้อมูลอันเดิม ขุนมีปลาอยู่ในตู้ปลาสิบตัวมีปลาในถุงสามตัวอันนี้ อันนี้เป็นส่วนที่โจทย์บอกเหมือนข้อข้อแรกเลยนะคะเราก็จะสร้าง โจทย์ถามขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง แล้วก็ต้องเป็นการบวกด้วยตามที่เขากำหนดนะคะ อ้าวสร้างว่ารวมปลาในตู้และปลาในถุงมีทั้งหมดกี่ตัวเห็นไหมคะความหมายเดียวกันนะคะความหมายเดียวกันแต่อาจจะมี ข้อความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ข้อต่อไป โจทย์ปัญหาการลบนะคะ โจทย์ปัญหาการลบจะสร้างว่าอย่างไรนะคะโจทย์ถาม ข้อมูลเดิมนะคะ อ๋อข้อมูลเดิมจากภาพตะกี้นะคะแต่โจทย์บอกจะบอกว่านะคะจะต่างออกไปโจทย์บอกบอกว่าขุนมีปลาทั้งหมดสิบสามตัวนำไปให้เพื่อนสามตัวอันนี้ คือเอาไปให้เพื่อนเราก็ต้องลบออกใช่ไหมคะ ข้อความต่อมาที่เป็นโจทย์ถาม อ่า เอาไปให้เพื่อนแล้วก็ต้องเหลือใช่ไหมคะ ขุนเหลือปลากี่ตัวให้มันสัมพันธ์กันเห็นไหมคะเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับที่เขากำหนดว่าเป็นการลบนะคะ ต่อไปข้อสอง ขุนมีปลาในตู้ปลาสิบตัว มีปลาในถุงสามตัวอ่ะ อันนี้จะเป็นการลบจะทำอย่างไรดี เราก็เอามาเปรียบเทียบกันสิคะ มากกว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ เอาเอาคำว่ามากกว่าน้อยกว่าเข้ามาช่วย อ่า ครูก็ถามว่าปลาในตู้มากกว่าปลาในถุงกี่ตัว เห็นไหมคะ ถ้าเราจะเอาปลาในถุงขึ้นก่อนได้ไหม ได้ หนูก็จะถามว่า ปลาในถุง มากหรือน้อย น้อยกว่าปลาในตู้กี่ตัว ก็ใช้ได้ทั้งสอง สองแบบนะคะ มากกว่าน้อยกว่า ต่อไป เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพจบไปแล้ว เราจะมาขึ้นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ กลับมาที่หนังสือเรียน หนังสือเรียนหน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด สิบสี่บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ เขากำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้ เราจะไปสร้างนะคะ ตัวอย่าง น้องดูจำนวน สิบสี่ เขาก็สร้างว่าขุนมีปลาในตู้ปลา สิบสี่ ตัว เห็นไหมคะ เอาไปสร้างข้อความสมมุติเอา สมมุติเอาว่าขุนมีปลาในตู้ปลา สิบสี่ ตัว ดูจำนวนห้า ดูจำนวนห้า แม่ซื้อมาเพิ่มอีกห้าตัว เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย เอามาสร้างเป็น ประโยคนี้เลย แม่ซื้อปลาเพิ่มอีกห้าตัว ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์บอก บอกจากอะไร เราก็ไปดูที่จำนวนตัวเลขที่อยู่ในประโยคสัญลักษณ์ แล้วเรามาสมมุติสร้างเป็น ประโยคที่โจทย์บอก สองแบบสองอย่างนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นก็จะเป็นโจทย์ถามรวมมีปลาในตู้ทั้งหมดกี่ตัว ก็มันเป็นไปดู เครื่องหมายสัญลักษณ์ มันเป็นการบวกใช่ไหม เราก็ต้องใช้คำว่ารวมมีปลาในตู้ทั้งหมดกี่ตัว ใช้คำพูดนี้จะทำให้เกิดการ การบวกขึ้นนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกขึ้นมานะคะ น้องไม่ต้องแยกแล้วเนาะ น้องไปดูคนเดียวว่าเองว่าส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ ก็ตรงนี้สีแดงเนี่ยส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่เหลือก็คือโจทย์บอกนะคะ มาดู สิบเก้าลบหก นะคะ สิบเก้าลบหก อ่ะ มาดู สร้างโจทย์ปัญหาดูเขาสร้างนะคะ น้องสังเกตจำนวน สิบเก้า ให้ดี ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูน สิบเก้า เล่ม เห็นไหมคะ เขาสมมุติ สมมุติว่าต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูน สิบเก้า เล่ม มาดูจำนวนหก ลูกจำนวนหก มีหนังสือนิทาน หก เล่ม เห็นไหมคะ สมมุติว่ามีหนังสือนิทานเท่าไหร่ หก เล่ม เห็นไหมคะ ก็สร้างมาเป็น เป็น เป็นข้อความนะคะ เป็นข้อความ เป็นประโยค นะคะ อันนี้คือส่วนที่โจทย์อะไรคะ โจทย์บอก เห็นไหมคะ ครบหรือยัง ครบแล้ว ต่อไปดูเครื่องหมายข้อนี้มันเป็นการลบใช่ไหมคะ ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนมากกว่าหนังสือนิทานกี่เล่ม เห็นไหมคะเนี่ย การลบ การลบไปสัมพันธ์กับตรงนี้เลยนะคะ มากกว่าน้อยกว่า เห็นไหมยัง นี่ มันจะพ้องกันเลยนะคะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เราก็สร้างเสร็จสมบูรณ์มีทั้งส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่โจทย์ถาม นะคะ ก็มาดูเอาเอาเองนะคะ ถ้าเราหาโจทย์โจทย์ถามได้ที่ที่เหลือก็คือโจทย์บอกอะครูให้น้องสังเกต โจทย์ถามถามว่าอะไร ก็ถามว่าต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนมากกว่าหนังสือนิทานกี่เล่มนะคะ อ่าเนี่ยโจทย์ถามส่วนที่โจทย์ถาม นี่คือโจทย์ถาม ถามว่าโจทย์บอกคืออะไร ก็ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือในโจทย์นั่นนะก็คือส่วนที่โจทย์บอก ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ในแบบฝึกหัดนะวางหนังสือเรียนลง และเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สองร้อยห้าสิบเก้า ปกสีขาวนะคะ เขามี ประโยคสัญลักษณ์ให้เราจะมาช่วยกันสร้างนะคะ โจทย์ปัญหาขึ้นมา อันนี้กำหนดว่าต้องเป็นการบวกนะคะ เนี่ยสังเกตที่สีแดงๆเป็นการบวกนะคะ อ้าวดูจำนวนสิบก่อน ก่อนอื่นเราต้องดูจำนวนสิบก่อน เราก็สมมุตินะคะ สมมุติว่าอะไรดี ครูสมมุติว่าแม่ทำขนมสิบชิ้น น้องจะสมมุติอะไรก็ได้แล้วแต่นะ มีอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้นะคะ อ่ะสิบชิ้น ดูจำนวนเจ็ดลูกจำนวนเจ็ดจำนวนเจ็ดหนูจะสร้างว่าอย่างไงดี หนูจะสร้างจำนวนเจ็ดว่ายังไงดีลูก อ่า สร้างยังไงดี สมมุติอย่างนี้ดีไหม ซื้อขนมมาเพิ่มอีกเจ็ดชิ้นนะคะ เจ็ดชิ้น ต้องเพิ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าเราดูแล้วมันมันบวกอะ ประโยคสัญลักษณ์มันบวกเราก็จะต้องเพิ่ม เอาอะไรมาเพิ่ม ซื้อขนมมาเพิ่มอีกเจ็ดชิ้นนะคะ อ่า แล้วก็เป็นโจทย์ถาม ส่วนบนเป็นโจทย์บอก ตั้งแต่ส่วนนี้ไปคือโจทย์ถาม โจทย์ถาม ไม่มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น คำว่าทั้งหมดมันจะไปพ้องกับ อ่า สัญลักษณ์การบวก เห็นไหมคะเนี่ย ให้มันพ้องกันนะคะ เราก็จะได้โจทย์ปัญหาหนึ่งข้อ แล้วเราก็ตอบแม่มีขนมทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้น ข้อต่อไปดูยี่สิบลบหกนะคะ อ้าวดูจำนวนยี่สิบก่อน เราจะสมมุติว่ายังไงดี อ่า ครูสมมุติว่าใบบัวมีดินสอยี่สิบแท่ง ดีไหมคะ ดีไหม หนูจะเอาสมมุติอย่างอื่นก็ได้ ไม่เหมือนครูก็ได้ลูก มีอะไรก็ได้ที่หนูชอบ แล้วแต่ แต่ให้มันมีจำนวนยี่สิบอยู่ในประโยคนะคะ แล้วสมมุติอีก หก หกเนี่ย หกนี่สมมุติว่าอะไรดีดูนะคะ อ่า แบ่งดินสอให้เพื่อนไป หกแท่ง นี่จำนวนหก สมมุติได้แล้วนะคะ อันนี้ ถ้าน้องค่ะสมมุติได้ทั้งสอง สอง สองจำนวนแล้ว ก็จะกลายเป็นโจทย์บอกแล้วนะคะ โจทย์บอกได้แล้วนะ ต่อไปเราจะสร้างโจทย์ถาม ถามว่ายังไงดี นี่ใบบัวเหลือดินสอกี่แท่ง เห็นไหมคะ เหลือกี่แท่ง เพราะว่ามันเป็นการลบใช่ไหมคะ เรากลับไปดูที่ประโยคสัญลักษณ์มันเป็นการลบ เราใช้คำว่าเหลือเลย ใบบัวเหลือดินสอกี่แท่ง เห็นไหมคะ ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว ได้โจทย์ปัญหาแล้ว ต่อไปเราก็ตอบใบบัวเหลือดินสอสิบสี่แท่ง เห็นไหมคะ อ่าสรุปบทเรียนนะคะ สรุปบทเรียนที่เราเรียนมา การสร้างโจทย์ปัญหาที่เราเรียนมาทั้งบวกและลบนะคะ ต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอก เห็นไหมคะ ต้องมีส่วนโจทย์บอกแล้ว ส่วนที่โจทย์ถาม ต้องครบสองส่วน ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไป ไม่เรียกว่าโจทย์ปัญหานะคะ อ่า แล้วงาน งานคุณครูมอบหมายงานเลยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบตรวจสอบความเข้าใจในหนังสือคณิตศาสตร์ หนังสือเรียนนะคะ หน้าสองร้อยหกสิบนะคะ อันดับสอง นักเรียนทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งห้าแปดให้เรียบร้อยนะคะ อ้าว สำหรับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้น้องโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ